สอนคนอื่นอย่าไปยึดติดให้ละทิ้งแต่ตัวเองขายไม่ได้ยอดเครียดอย่างนั้นอย่างนี้กูเครียดตอนไหนอ่ะ ขอดูได้ไหมมีคลิปไหนที่กูเครียด โอ้ย โอ้ยอันนี้มือลืมไปตอนแรกว่าจะใช้ตีนก่ายหน้าผากซะหน่อยจะได้ดูสมจริงแต่ยกตีนไม่ไหว ไม่ถนัดโต๊ะเตอะอะไรจอเจอขวางไปหมดกูเครียดตอนไหนอ่ะ กูเอาตีนยกมาก่ายหน้าผาก ทุกคนอาจารย์เครียดจังเลยอ่ะ วันนี้ขายไม่ได้เลย โอ้ยไม่อยากอยู่แล้ว เลิกขายดีกว่าไม่มีกำลังใจแล้วเครียดโอ้ย ขายของไม่ได้เครียดจังเลย กูเคยมีอาการแบบนี้เหรอ ถามจริง กูเคยมีอาการแบบนี้ให้พวกมึงเห็นเหรอว่ากูเครียดเพราะว่ายอดขายตก กูเครียดเพราะว่ายอดขายขายไม่ได้ มีอาการนี้เหรอ ถามจริง มึงไปเห็นที่ไหนมา เอ ไอ หรือเปล่า มึงก็โง่เนาะให้ เอ ไอ มาหลอกเอาได้กูก็นึกว่าจะฉลาด ที่แท้โง่ โถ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  เวลาโง่โง่เงียบเงียบจะอย่างโง่เสียงดัง ต้องเบาๆเดี๋ยวคนอื่นเขารู้ อ่ะทุกคนช่วยกันกดซื้อสินค้าในตะกร้าด้วยนะจ๊ะ ช่วยกันกดซื้อสินค้าในตะกร้าด้วยจ้า เอาจริงๆนะกูไม่เคยสนใจ คำค่อนแขวของพวกมึงเลย ไม่สนใจสักนิดแต่กูชอบไล่ด่าสนุกดี ไหว้